อง แล้วก็อย่างที่บอกไปในวิเคราะห์เมื่อเช้านะครับว่าผมยังรอติดตามการกลับตัวแล้วก็รอการ take เป้า สี่ เอช ทับสามอยู่ นะก็เลยตัดสินใจนะครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังลงไลฟ์นะครับช่วงเที่ยงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าได้เห็นพฤติกรรมของสัญญาณที่ ในภาพชั่วโมงเนี่ยขึ้นไปพยายามขึ้นครับพยายามพยายามแล้วก็คือยังขึ้นไม่ได้นะยังขึ้นไม่ได้ขึ้นไปก็ถูกขายกลับขึ้นไปก็ถูกขายกลับนะครับจนกระทั่งผมก็ตัดสินใจเข้าซื้อนะครับเพราะว่าราคาไม่ได้ไกลจากบริเวณ สี่ เอช ทับสอง มากนักแล้วก็จากกรอบราคาเนี่ยก็ต้องบอกว่า ก้ำกึ่งก้ำกึ่งพอดีนะนะครับบน ห้าสิบ ห้าสิบ นะก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ต้องบอกถ้าวัดกันด้วย risk ต่อ reward เนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งกันเลยจังหวะนี้นะครับนะก็เลยตัดสินใจนะครับเข้า คิดว่าภาพ day เนี่ย จะยังแทงโลอีกครั้งหนึ่ง นะเราคาดว่านี่แหละผมยังมองว่าลุ้นการทดสอบ เนาะซึ่งเอาเท่าไหร่เอาสัก หนึ่งพันแปดร้อยสิบ นะครับก็รอลุ้นครับว่าจะปรับตัวลงมาได้อย่างที่คิดหรือไม่แต่ระวังนิดนึงนะครับถ้าลงมาอย่างที่คิดนะครับมันมีภาพเมื่อเช้าที่ผมบอกว่าเอ้ยมันเอิดอาจจะเกิด ภาพที่ผมคิดแบบสุดโต่งหรือไม่นะครับก็คือการทำ V shape เลย อ่ะอันนี้ระวังนะครับเกิดลากลงมาลึกๆทิ้งตัวลงมาเร็วๆแบบนี้ แล้วลงไปลึกนะครับช่วงสัก สองสามทุ่มอาจจะยกกลับได้นะเพราะนั้นเดี๋ยวรอลุ้นนะเผื่อได้ปิด ที พี แล้วก็ไม่ตามแล้วนะใคร เล่นกันอยู่ผมบอกแล้วนะ งด follow short ทุกกรณีนะครับยิ่งถ้าเกิดแบบหลุดโลหรืออะไรก็ตามเนี่ยอย่าเพิ่งรีบไปกระโดดเข้าเพราะผมมองว่าคิดว่าประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อยสิบ นะครับหรือสัก หนึ่งพันแปดร้อย สิบสี่ สิบสาม แถวเนี้ย อาจจะเป็นจุดกลับตัวยกกลับได้อันนี้ระวัง เนาะก็รอลุ้นครับลุ้นการลงมาเล่นกรอบล่างแล้วกันนะก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเข้าออเดอร์มา ในช่วงที่ผ่านมาในช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนี้ด้วยนะครับก็มาอัปเดตให้กันนะสำหรับ ใครที่ รับชมกันอยู่นะครับนะไม่ว่าจะช่องทางไหน YouTube นะครับ หรือจะเป็น Facebook นะครับหากสนใจนะครับรับสิทธิ์ Member นะก็สามารถแอด Line แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนใครที่รับชมกันอยู่ใน Line แอดอยู่แล้วนะครับก็สามารถกดรับสิทธิ์ Member เข้ากลุ่ม Member กับเราได้เลยนะครับก็จะได้รับชมภาพและเสียงต้นฉบับกันด้วยแบบทันท่วงทีนะครับนะก็จะอัปเดตคลิปนะครับรวมถึงออเดอร์ที่เราเข้าเนี่ยไปในห้อง Member ของเรากันด้วยนะครับก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับแผนการเทรดนี้ครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่แผนการเทรดหน้าขอบคุณครับ